คนนี้ก็ไม่ธรรมดานางสาวไทยปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ
น้องกานต์ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ เขามีงานแสดงนะคะ ถึง สาม เรื่อง
ว้าว
แต่เรื่องที่น่าขนลุกก็คือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคทั้ง สาม เรื่องเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์นะคะ นาคบรรพ์นะคะ รับบทซ่อนกลิ่น
ค่ะ
เรื่องนี้ก็แบบว่าเกี่ยวกับพญานาค
อ่า
รวมถึงละออจันทร์
ที่จบไป
ใช่ก็เกี่ยวกับพญานาค
ว้าว
เขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ผูกพันกับพญานาคยังไงนะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาแบบเข้าวงการใหม่ๆอ่ะเขาก็ไม่เชื่อเรื่องมูนะแต่ว่าผู้จัดการส่วนตัวพาไปมู
อืม
พอไปมูแล้วปังจะปังยังไง เดี๋ยวไปฟังน้องกานต์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กานต์นะคะ ชนนิกานต์ สุพิทยาพรค่ะ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และรองอันดับ สอง Miss Global สองพันยี่สิบสาม ค่ะ จากหนังเรื่องนี้นะคะ นาคบรรพ์ก็รับบทเป็นซ่อนกลิ่นวัยสาวค่ะ จริงๆเนี่ยก็เหมือนที่พี่นกสินใจได้พูดไปหมดแล้วนะคะ เราเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็มีปมอะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวตอนสาวจะมาเฉลยค่ะว่าซ่อนกลิ่นมีปมอะไรทำไมถึงเป็นแบบนั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยเหมือนกับชิมลางวงการบันเทิงเนี่ยแค่ละครเรื่องเดียวค่ะ ก็คือละออจันทร์นวลจันทร์เทวพรหมนะคะรับบทเป็นวรนุชก็มาเล่นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกต่อเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันน่าแปลกมากเพราะว่าทั้งละครเรื่องแรกแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องแรกเนี่ยเกี่ยวข้องกับพญานาคหมดเลย คือแบบขนลุกมากเลยค่ะที่ได้ ก็จริงๆอ่ะเรายังไม่ได้ลองทำงานกับที่นี่เลย ก็เลยไม่รู้ว่าการทำงานในละครกับภาพยนตร์แตกต่างกันยังไง แต่รู้สึกว่าต้องสนุกแน่ๆค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะไปต่างจังหวัดด้วย น่าจะสนุกแน่ๆค่ะ โอ้โห ความน่าสนใจของเขาก็คือ มิติใหม่ละกันค่ะ เพราะว่าอย่างตัวกานต์เองอย่างเงี้ย กานต์เป็นจริงๆเรายังไม่ได้อ่านบททั้งหมดนะคะ เพราะพรุ่งนี้จึงจะเป็นวัน read through ค่ะ อ่านบทพรุ่งนี้ แต่ว่าที่อ่านคร่าวๆเลยอ่ะ กานต์รู้สึกว่าบทนี้จะเป็นบทที่ เป็นปัจเขาเรียกว่าจะเป็นตัวดำเนินเรื่องสำคัญเลยที่จะทำให้เรื่องพลิก แล้วก็ความน่าสนใจของเรื่องก็จะอยู่ที่ซ่อนกลิ่นเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะมาสร้างปมในเรื่องยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับพญานาคยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวกานต์เองอ่ะเรื่องแรกกันเป็นแบบร้ายแบบหมั่นเขี้ยว แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีความดราม่าเข้ามา ต้องรอติดตามว่าจะดราม่ายังไง โห เท่าที่ เท่าที่ตอนนี้ยัง ตอนนี้แบบอ่านคร่าวๆยังไม่มีนะคะ เพราะว่าเราจะค่อนข้างเป็นคนเงียบ แล้วก็เป็นคนไม่ใช่เงียบหรอกพูดเก่ง แต่เป็นพูดเชิงเชิงบวกหมดเลย แล้วก็จะเป็นแบบเป็น feel เหมือนกับว่าไม่ค่อยแสดงอารมณ์ค่ะ ใช่ เป็นคนนิ่งเพราะว่าเราเป็นนายกสโมสรนักศึกษามาก่อน เราก็เลยจะแบบมีทั้งเหตุและผลตลอดเวลาเป็น robot อะค่ะ ไม่ค่อยใช้อารมณ์ในการทำงานเลย แต่ว่าซ่อนกลิ่นอาจจะมีการแสดงอารมณ์บ้างค่ะ กระแสดีมาก ว้าวมาก คือไม่คิดว่าคนจะให้ผลตอบรับกับวรนุชดีขนาดนี้ เพราะว่าเราก็เหมือนกับ ยังไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน เราก็เลยมีความกลัวเยอะว่าจะทำออกมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเรื่องแรกออกไปอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าทั้งแฟนนางงามเองหรือว่าบุคคลทั่วไปพี่ๆน้องๆแฟนคลับของทางละครช่องสามอะเขาก็เปิดใจให้ตัวละครเรา แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าเราหน้าหมั่นเขี้ยวด้วยอะค่ะ เหมือนเราแบบเป็นนางร้ายสีสันใหม่ๆของของของเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราเหมือนกับได้รับคำชมเยอะค่ะจากเรื่องนี้ เพราะว่ายิ่งยิ่งวรนุชยิ่งแตกต่างจากซ่อนกลิ่นเยอะมากค่ะ ก็ต้องแบบทำการบ้านทั้งพี่ๆนักแสดง แล้วก็ทั้งผู้กำกับผู้จัดก็ช่วย brief เราช่วยเวิร์กช็อปเราภายในกองเลยอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมาก โห จริงๆเนี่ยกานต์เป็นคนที่ไม่ค่อยมูเตลูเลยนะคะเพราะว่าเราเรียนเภสัชมาเรียนสายวิทย์มาแล้วก็เลยแบบเหมือนกับว่าเราเชื่อทางวิทยาศาสตร์มากกว่า แต่พอได้เริ่มมาประกวดนางงามหรือเริ่มมาแสดงละครเรื่องแรกอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเปิดใจมากขึ้นเพราะมีพี่เอสธันประพลเนี่ยแหละค่ะพาไปแล้วพี่เอสเขาก็เล่าเรื่องของความเหนือธรรมชาติบางอย่างให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้เราอาจจะไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกแต่ว่าเราสามารถเปิดใจได้นะเพราะว่า มันยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรามองไม่เห็นแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินแค่เพียงแต่เห็นสิ่งที่เห็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ลองลองเปิดใจประสบการณ์ส่วนตัวยังไม่มีค่ะแต่ว่าจะเป็นพี่เอสเล่าให้ฟังมากกว่าว่า อย่างเช่นวันมาไหว้อยู่ดีภาพก็เด้งขึ้นมาหรือว่าอยู่ดีงานที่ขอยากมากแล้วก็ได้เฉยเลยเพราะพี่เอสแบบคุยกับท่านไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราต้องเปิดใจบ้างละเราอาจจะได้แบบมีอีกมุมมองใหม่เพราะว่าวงการบันเทิงกันเชื่อว่าบางทีมันไม่ได้แปรผันตามความพยายามบางทีคนแสดงดีมากๆก็อาจจะไม่ได้ดังก็ได้แต่มันต้องมีหลายปัจจัยมากๆที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวอย่างเราเรื่องแรกเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ากระแสจะดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพึ่งทุกอย่างรอบตัวจริงๆใช่ใช่ค่ะก็จริงๆเราเรากานต์ก็มีโอกาสไปแคสงานที่สามก็เป็นพญานาคอีก ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องไปคำชะโนดสักวันหนึ่งละแล้วก็ต้องแบบว่าไปไหว้แต่จริงๆอะเคยไปไหว้ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดมาแล้วค่ะก็เกี่ยวกับพญานาคเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าต้องกลับไปแน่นอน
จากนางงามนะคะกลายเป็นนักแสดงเต็มตัวไปแล้วเนาะ
ใช่ โอ้โหงานเยอะ คือหนังก็มีละครก็มานะคะ
อืม
เรียกได้ว่านะคะ การมูครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะ
จริงนะคะ
ถูก